อันนี้
มีมุมตรงไหนอะ ไปทำตรงไหนวะ
อันนี้คือ
ไปเชียร์นะจิตว่ะ
ตรงนี้คืออานะคะ
นี่มันตรงศาลาตรงนี้
ไม่แน่ใจว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์แต่เมื่อไหร่ แต่ว่าตกใจทีเดียว ตลกอ่ะ มายังไงเนี่ยไปแซวแล้วแหละ คิดว่ามันไม่คุ้มกันมั้งเปิดแอร์ ถูกเดี๋ยวค่าไฟ
อ๋อนี่ไงดูมุมถ่ายรูป
นี่ไงถ่ายตรงนี้ดีกว่า พระท่าน นี่คือเป็น
ราชินีสวยนะ
นะ ในหลวงของเรา เป็นภาพวาดนี่นะ
ชอบคำพูดในหลวงมากเลย ทำไมในถามว่าทำไมในหลวงไม่ค่อยยิ้มก็รอยยิ้มเราอยู่ที่นี่แล้วไงในหลวงพูดอย่างเงี้ย
จะ เข้าใจ
แล้วก็ชี้ไปที่ราชินี ในหลวงสังเกตจะไม่ค่อยยิ้ม แล้วมีคนถามท่านว่าทำไมถึงไม่ค่อยยิ้มบอกว่า ก็รอยยิ้มเราอยู่ที่นี่แล้วไงแล้วก็ชี้ไปที่ราชินี
ไปถ่ายรูปตรงนั้นดีกว่า อยาก
ถ่ายอะไรนะทีเดียวนะจิตออกไป นะ